โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก
เป็นผ้าป่าค่ะหลวงปู่ที่ทางด้าน
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
พี่เน่งทิพันธ์แล้วก็ญาติธรรมทั้งหลาย น้อมมาถวายเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะสำหรับญาติธรรมท่านใดนะคะอยากจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเนื่องในวันแม่แห่งชาติเรียนเชิญได้เลยนะคะซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็จะนำไปสร้างอาคาร หอพักของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนแม่
วันนี้ที่ลานพระบรมรูปก็มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วเขาจะรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งนั้นไปในส่วน งานกองส่วนหน้าของเต็นท์พระเจ้าอยู่หัว เพื่อจะไปประกอบอาหารเลี้ยงที่ภาคอีสานที่น้ำท่วม เราก็จะเอาข้าวสารที่เหลืออยู่นี่ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวให้ มูลนิธิเขาประสานไปมอบให้กับ เต็นท์เก้าศูนย์สี่ซึ่งเป็นเต็นท์ที่เราทำอาหารส่งอยู่แล้ว จะได้เอาไปสมทบกับกองงานพระเจ้าอยู่หัวเพื่อจะไปประกอบอาหารเลี้ยงที่ ที่ภาคอีสานซึ่งพระองค์ทรงลงส่งโรงครัวพระราชทานไปหลายจังหวัด ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา แล้วเราก็มีแต่ข้าวสารเดี๋ยวเอาข้าวสารไป ไปถวาย เดี๋ยวให้มูลนิธิเขาประสานกับ กับเต็นท์ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เอาไปเพราะวันนี้ที่ลานพระบรมรูปเขาก็ประกาศระดมข้าวสารอาหารแห้งใครที่ไปตักบาตรวันนี้ที่ลานพระบรมรูปก็จะจะนำเอาข้าวสารอาหารแห้งเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ ฉะนั้นก็ขออภัยพี่น้องที่มารับทานแล้ว ปีนี้ไม่ได้เหมือนกับทุกปี ทุกปีก็จะได้ทุกคน แต่ปีนี้เขาจำกัดว่าต้องให้กับคู่แม่ลูก แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเอาไปมอบให้กับพี่น้องที่เขาลำบากเพราะว่า ตอนที่ภาคใต้น้ำท่วมหลวงปู่ก็ลงไปหลายครั้งก็เอาข้าวสารไป สิบกว่าตัน แล้วก็ใช้จ่ายสตังค์ไป ร่วมสามล้านกว่าบาทแต่เที่ยวนี้ภาคเหนือภาคอีสานน้ำท่วมเรา มาป่วยซะ เนี่ย สุขภาพไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่มีโอกาสได้ลงไป แต่ก็ฝากเงิน ที่พวกท่านใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้า ให้เณรนับเก็บรวบรวมได้ประมาณสองแสนเศษๆก็เอาไปให้มูลนิธิเขา นำไป มอบให้กับสำนักนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวก็จะมีอีกเพราะวันนั้นเขาขาย ขาย อะไรอ่ะ ท่านในอำเภอ ในอำเภอพะโต๊ะท่านนำเอา ทุเรียนมาถวายหลวงปู่ตันกว่า เราก็เลยคิดว่า กินไปก็เป็นขี้เดี๋ยวให้พระกินก็คงไม่ได้อะไรก็เลยให้เขาเอามาวางจำหน่าย ขายได้ประมาณแสนกว่าบาท เดี๋ยวก็เอาสตังค์จำนวนนี้เอา ให้มูลนิธิไปมอบพร้อมข้าวสารแล้วก็น้ำคราวที่แล้วก็เอาน้ำไปพันพันโหล พันแพ็คเที่ยวนี้ก็เอาไปอีกหนึ่งพันแพ็ค ก็แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ไม่ใช่หวงของไม่ได้ไม่ได้อยากหวง อยากให้แต่ก็ต้องให้ อย่างมีปัญญา ต้องให้อย่างชาญฉลาดว่าอะไรจำเป็น แหมอะไรก่อนอะไรหลังไม่ใช่นึกอยากให้ก็ให้ส่งเดช เราเห็นพี่น้องเขาลำบาก ที่ตกทุกข์ได้ยาก นะปลูกข้าวก็ไม่มีข้าวไม่เหลือเลยก็อย่างที่ท่านเห็นในภาพอะ เขาลงทุนปลูกข้าวไป กี่พันกี่หมื่นไร่ทางภาคอีสานปีนี้คงไม่ได้กินข้าวอะเพราะว่าหมด ข้าวทุน กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนปลูกข้าวปลูกพืชผักก็เจ๊งหมดน้ำท่วม รัฐบาลเขาก็ให้ครอบครัวละ สามพัน บาทเอง เขาคงช่วยอะไรไม่ได้มากก็ไปลดหนี้ธกส พักหนี้ธกสอะไรไปก็คงไม่ได้อะไรเยอะเท่าไหร่ ซึ่ง เขาก็ต้องปากกัดตีนถีบต่อไป เราก็ต้องไป สงเคราะห์เขาเท่าที่ถามสามารถทำได้ ยังนึกเล่นๆว่าข้าวสาร ที่รับจำนำไว้เน่าๆอยู่ใน คลังนะมีเยอะน่าจะ คัดเอาดีๆมาไล่แจกกันบ้าง นะ เดี๋ยวนี่เหลืออีกประมาณสักเท่าไหร่ ต้องเตรียมเอาไว้เท่าไหร่ห้าร้อยชุดมัน เอา จะทำอะไรเอา เราจะถวายพระป่ากล่าวคำถวายพระป่า
ค่ะว่านะโมตัสสะพร้อมกันค่ะ